สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ คลิปนี้มารีวิวรถตัก loader นะครับ เป็นรถตักล้อยางบังคับวิทยุระบบไฮดรอลิก ตัวนี้นะครับ สเกล1:14 ความกว้างอยู่ที่ 25 เซนติเมตร ความยาวตัวรถนะครับ จากปลายบุ้งกี ถึงท้ายตัวรถ counterweight นะครับ อยู่ที่ 70 เซนติเมตร ตัวนี้นะครับ สเกล1:14 ระบบไฮดรอลิก ใช้แบตเตอรี่นะครับ LiPo 11.1 จะเป็นขนาด 3,000 ก็ได้ ไปจนถึงขนาด 5,000 ขึ้นไปนะครับ 1:14 คันนี้นะครับ เป็นรถพร้อมเล่น เป็นรถใหม่ทั้งคันนะครับ จากค่าย RC4WD นะครับ เป็นค่ายของจีน ตัวนี้นะครับ detail รายละเอียดสวยงามสมจริงนะครับ เป็น detail รายละเอียดที่ สวย 100% นะครับ ทุกส่วนทุกอณูรูขุมขน เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นโมเดล 1:14 ของ Hitachi ZW370 นะครับ รถตักล้อยาง detail อย่างแรกนะครับ บุ้งกี เป็นงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อมตัดประกอบ แล้วก็ตัวฟันนะครับ ตัวฟัน ตัวแก้ม มีน็อตขันสามารถถอดออกได้นะครับ ตกแต่งเหมือนรถจริงเลย ดามนอกดามในนะครับ ตัวกระบอกบุ้งกีนะครับ ใช้เป็นกระบอกคู่นะครับ รถตักรุ่นอื่นๆ ก็จะเป็นกระบอกเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถแบบรถตักไซส์เหมืองนะครับ ล้อเป็นยางนะครับ ตัวระบบขับเคลื่อนนะครับ จะเป็นมอเตอร์ปั่นเพลากลางนะครับ ก็ ท้ายรถนะครับ จะมีปีกนกให้ตัวได้นะครับ detail หัวเก๋งนะครับ สามารถเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่นะครับ ภายในก็จะเป็น ชุดเบาะนั่งห้องขับ ฝากระโปรงหลังนะครับ เปิดได้ สำหรับใส่แบตเตอรี่ แล้วก็ service พวกชุดไฟต่างๆนะครับ ท้ายรถนะครับ มีไฟหลัง มี ตัวขอสำหรับดึงนะครับ สวยงามครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกัน รีโมทที่ใช้นะครับ จะเป็น FlySky FS i6S นะครับ ตัว touch screen วิธีเล่นนะครับ ก็ใส่ถ่านด้านหลัง 4 ก้อนนี่นะครับ กดปุ่ม power 2 ปุ่มพร้อมกัน นะครับ แล้วก็มาใส่แบตที่ตัวรถ แบตก็จะเป็นแบต LiPo ขนาดนี้นะครับ 11.1 3,000 ก็ได้ก้อนจะเหมาะสมดี หรือว่าจะเป็นขนาด 5,000 ก็ได้เหมือนกัน ใส่ที่ท้ายตัวรถนะครับ ที่ใส่แบตนะครับ ใส่ให้ตรงขั้ว นี่นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปด้านในพับสายเล็กน้อยนะครับก็จะพอดี อีกนิดหนึ่ง โอเค มาดูที่รีโมทกันนะครับ ทีละ step stick ตัวแรกนะครับเป็นปั๊ม ไฮดรอลิกนะครับ แต่รถคันนี้ได้ทำการ mix ไว้แล้วนะครับเวลาโยก stick ก็จะทำงานตามมือนะครับปั๊มจะทำงานตาม stick ที่ควบคุม stick ฝั่งนี้นะครับสำหรับควบคุมตัวแขนตักแขนยก นี่นะครับ บุ้งกี หรือจะให้เร็วกว่านี้นะครับก็เปิดปั๊ม ส่วน ชุดระบบไฮดรอลิกนะครับตัวเลี้ยวก็จะใช้เป็นกระบอกคู่เหมือนกันตัวนี้ ใช้ stick ตัวนี้ควบคุมนะครับซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลังนะครับใช้ stick ตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะปิดปั๊มไปก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ stick ตัวต่อมา ตัวนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้ น่าจะเป็นสับเปลี่ยนเกียร์นะครับ รถก็จะเร็วกว่าเดิม ต่อไป stick ตัวนี้นะครับปิดเปิดไฟ ต่อมานะครับปุ่ม VRA จะเป็นเปิดชุดเสียงนะครับดันลงมา ปิดเสียง สตาร์ทเครื่องนะครับ ดันขึ้นจะเป็นแตร เดี๋ยวดูไฟท้ายนะครับ เสียงไฟท้ายนะครับ เสียง การถอยหลัง โอเคครับ ลูกค้าต้องการสั่งซื้อนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ Line ID ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับ รถคันนี้จบพร้อมเล่นอยู่ที่ 76,000 บาทนะครับ เป็นรถใหม่ เป็นรุ่นใหม่ณตอนนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของค่าย RC4WD ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สามารถสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านนะครับ ขอบคุณครับ